รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันมันเป็นวาฬที่เกยตื้นน้ำตาย ใจสลายแหลกลงไป ใต้ทะเล Love is just love, a fan is a fan. Ask a fisherman, he can't understand. ก็ฉันมันเป็นวาฬที่เกยเดินน้ำตาย
ปลาที่ตายต่อนะ เราจะร้องอย่างนี้ ต่อนะคะ เออ อ่ะ
I'm like a dead whale, wash up to the sand.
แปลว่าอะไร
ก็ฉันมันเป็นวาฬที่เกยเดินน้ำตาย I'm like a dead whale.
แปลว่า like อะมันแปลว่าชอบแต่ในขณะเดียวกันมันแปลว่าเหมือนก็ได้นะ
I'm like a dead whale.
ฉันเหมือนปลา whale คือปลาอะไร whale คือปลาอะไรลูก ใช่ dead คืออะไร ใช่ คือฉันเหมือนปลาวาฬที่ตายอะ
I'm like a dead whale, wash up to the sand.
Wash up ก็คือเหมือนกับถูกคลื่นซัดอะค่ะ ถูก wash อะ wash มันก็คือล้างอะแล้วล้างไปที่ไหน ถามว่ามันล้างไปที่ไหน ล้างไปที่ sand คืออะไรคะ sand คืออะไรอะเวลาปลามันโดนคลื่นซัดมันซัดไปที่ไหน sand แปลว่าทรายค่ะ มันเวลามันโดนคลื่นซัดมันซัดไปที่หาดทรายค่ะ